ประกาศต้องการ เมดที่ทำงานได้ทุกอย่างให้กับครอบครัวคนหนึ่ง มารยาทดี ไม่พูดมาก แล้วก็ทำงาน ทำงานแล้วก็ทำอาหารได้เก่ง สมัครได้ที่ Fletcher Place ซึ่งอยู่ในเมือง แอบบอตฟอร์ด ระยะช่วงเวลา สิบถึงสิบสอง สิบโมงถึงเที่ยง เธอมาตามประกาศในหนังสือพิมพ์ใช่ไหม ฉันสงสัยจังเลยว่าทำไมเด็กสาวอย่างเธอถึงมาไกลขนาดนี้ มั่นใจเลยว่าคงเคยได้ยินเรื่องชื่อเสียงของแฟตเทอร์ครอบครัวเอ่อตระกูลแฟตเทอร์มาก่อนใช่ไหม อ่าค่ะ ฉันไม่ได้ใส่ใจมันมากนักหรอก ฉันก็แค่พยายามจะตามหาตำแหน่งเมดที่ว่างอยู่อ่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะมีแบบต้องการนู่นนี่นั่นอ่ะ ในช่วงเดี๋ยวเนี้ย มันต้องการแบบใบจบใบอะไรพวกนั้น แล้วที่นี่ก็เป็นที่เดียวด้วยที่แบบว่าฉันมีตรงตามที่เขาต้องการโดยที่แบบไม่ต้องมีพวกใบจบอะไร แต่ว่าฉันยืนยันได้เลยนะคะว่าฉันน่ะทำงานแน่นอน ถึงแม้ฉันจะไม่เคยเป็นเมดมาก่อน แต่ว่าฉันก็เคยทำงานแนวนี้มานะ ทำไมถึงเป็นเมดล่ะ ทำไมเจาะจงจัง มันไม่ใช่งานในฝันของใครสักหน่อย อ่า ก็ก่อนอื่นเลยนะ มันได้ค่าจ้างดีอะค่ะ แล้วก็ตามมาด้วย ฉันไม่มีที่อยู่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว มันคงจะดีน่าเลยเลย ถ้าเกิดแบบที่นั่นน่ะมีที่พักให้ด้วย มันก็ไม่ได้มีทางเลือกมากมายอะไรสำหรับเด็กสาวอย่างฉันนี่คะ แล้วทำไมเธอไม่กลับไปอยู่กับครอบครัวเธอล่ะ ไม่ค่ะ โชคไม่ดีเลย แต่ว่าฉันไม่มีครอบครัวให้แบบไปพูดคุยด้วยแบบไปตามหาอะไร อืม ก็ฉันเดาว่าฉันก็ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในฐานะที่เลือกมากได้นี่นะ และเธอก็เป็นคนเดียวด้วยที่แบบว่า ยอมรับข้อเสนอมาไกลขนาดนี้ หืม อย่าเพิ่งดีใจไป ฉันยังไม่ได้ตัดสินใจจะจ้างเธอสักหน่อย อ่าค่ะ แน่นอน ทำความสะอาดห้อง ทำอะไรให้ฉันกิน ฉันมั่นใจว่าแค่นั้นเธอทำได้อยู่แล้ว ได้ค่ะ ตอนนี้เลย คุณแมม คุณผู้หญิง แค่อาเรแค่เอาเร่ก็พอแล้ว ได้เลยค่ะ คุณเอาเล่เฮ้ยบอกให้ฉันรู้ด้วยถ้าเกิดเสร็จแล้ว ฉันเดาว่าห้องคงยังไม่สะอาดพอสำหรับเธอแล้วนะ โต๊ะอาลิ้นชักโอ๊กมีกระดาษมากมายเลย ดูสำคัญนะเนี่ย ทำความสะอาด เจกันเต็มไปด้วยฝุ่นเลย นี่มันถูกปล่อยไว้นานแค่ไหนแล้วเนี่ย ทำความสะอาด โต๊ะก็เต็มไปด้วยฝุ่นด้วย แม้แต่เตาผิงไฟก็เต็มไปด้วยขี้เถ้าแล้วก็ใยแมงมุมเหรอ ฉันไม่คิดว่าพวกเขาได้มันได้ใช้มานานแล้วนะเนี่ย นั่นใช้ได้เลยนะ ตอนนี้ทำอะไรให้ฉันกิน ห้องครัวอยู่ด้านหลัง อ่า รกอะไรอย่างนี้เนี่ย ฉันควรจะเดาได้นะว่าแบบห้องครัวมันก็คงจะรกไม่แพ้กับห้องนั่งเล่นเลย ฉันสงสัยจังว่ามันจะมีวัตถุดิบอะไรเหลือไหมนะ เหมือนว่าจะมีอาหารเก็บไว้ตรงนี้นะ แต่ฉันคิดไม่คิดว่าส่วนใหญ่มันจะกินได้อะนะ แต่ยังมีไข่อยู่นี่นะ ฉันเดาว่าฉันคงจะทำแค่ ฉันคงจะทอดมันในกระทะก็ได้ หวังว่าเขาคงจะไม่ เขาคงจะไม่มายอะไรนะ ถ้าเกิดฉันทำไข่เจียวนะ กด Z แล้วก็ Space Bar เพื่อควบคุมไฟ ให้มันอยู่ในช่วงสีแดงเอาไว้ให้นานเท่าที่ทำได้เลย นี่ gameplay น่ารักเชียว เสร็จแล้วออมเล็ตไข่ทอดเป็นสีทองเลย ฉันเดาว่านี่มันก็อยู่ในระดับที่ผ่านนะ ขอบคุณพระเจ้า ฉันก็ไม่ได้ร้องขออะไรมากมายอยู่แล้ว แค่ทำความสะอาด แล้วก็ทำอาหารสามครั้งต่อวัน นอกนั้นเธอทำอะไรก็แล้วแต่เธอเลย อ้อ แล้วก็นะ อย่าขัดจังหวะฉันที่ชั้นสอง ฉันจะชอบจะอยู่คนเดียวนะ ฉันทำได้มากขนาดนั้นเลยเหรอ นะงั้นฉันจะปล่อยให้เธอจัดการตัวเธอเองแล้วกันนะ มีห้องนอนอยู่ถัดจากห้องครัวด้วย เธอใช้มันได้ มันทำไมมันง่ายได้อย่างเงี้ย ฉันไม่ได้คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้เลยเนี่ย นี่ฉันโดนจ้างแล้วเหรอ ฉันไม่คิดว่าฉันควรจะไปชั้นสองนะ แต่ว่าฉันสามารถสำรวจส่วนที่เหลือของบ้านได้ใช่ไหมล่ะ เนื่องด้วยที่ว่าเธอเป็นแบบขุนนางอ่ะ ฉันก็อยากรู้ ฉันคิดว่าเธอจะมีบ้านที่ใหญ่กว่านี้นะเนี่ย แต่ว่า เพราะว่าเธอเป็นขุนนางอ่ะ ฉันคิดว่าเธอจะมีบ้านที่ใหญ่กว่านี้นะเนี่ย แต่ว่า พอคิดถึงเรื่องข่าวลือแล้ว ฉันก็เดาว่าเธอคงจะไม่แบบรวยมากมายอะไรขนาดนั้นละนะ เธอแทบจะไม่กินมันเลยด้วยซ้ำอ่ะ มีห้องนอนมีนิยายมากโรแมนติกมากมายเลย บางทีฉันอาจจะแอบดูหน่อยก็ดีนะ เฮ้ เอ้ยยา ฉันขอโทษที่ ขอโทษที่แบบ อู้นะคะ ฉันแค่พักนิดหน่อยเอง ยูนิฟอร์ม อะ อะไรนะคะ maid uniform ฉันมานี่เพื่อเอาให้มันเอาให้เธอ มันอาจจะใหญ่ไปสำหรับเธอนิดหน่อยนะ พอมาคิดดูแล้ว ฉันยังไม่ได้ถามชื่อเธอเลยนี่นะ เออ จริงด้วยสินะ ฉันไม่ได้แนะนำตัวเหรอ ฉันชื่อรูไทค่ะ รูไทเหรอ แค่รูไทก็พอแล้ว ไม่ไม่ไม่ได้มี ไม่ได้มีชื่อท้ายนามสกุลอะไรค่ะ อืม ก็โอเค ตามนั้นก็ได้ ฉันจะกลับขึ้นชั้นบนแล้วนะ แล้วเธอก็ แล้วเธอก็เอาชุดยูนิฟอร์มให้ฉัน แล้วก็ไปเลยฟิวเธอไปแล้ว คุณอาเร่ดูไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะไรนะ แต่ว่าค่อนข้างจะแบบน่ากลัวนิดนึงอ่ะ maid uniform ฉันเอามือลูบผ้าพวกนี้ มันรู้สึกนุ่มอย่างบอกไม่ถูกเลย ฉันก็จะเปลี่ยนมันเลยนะตอนนี้ กระโปรงนี่มันนุ่มจังเลยอะนุ่มกว่าที่ฉันคิดไว้อีก ฉันรู้สึกแบบเหมือนเป็น maid จริงๆเลยตอนนี้ ต้นไม้ ต้นไม้ และก็ต้นไม้ ไม่มีอะไรให้ดูมากไปกว่านั้น มันค่อนข้างจะห่างไกลจากตัวเมืองด้วยล่ะนะ ภาพเบลอๆ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันพยายามจะจับภาพอะไร ก็มันอาจจะไม่ได้เยี่ยมยอดมาก แต่เป็นของฉัน มีเดทอยู่นิดหน่อยด้วยตรงนี้ มันใหญ่เกินกว่าที่ฉันจะใส่ได้แต่นะ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเอามันไปไว้ไหนนี่นะ งั้นปล่อยไว้นี่นี่แหละ บางทีมันอาจจะเป็นของเมย์คนก่อนก็ได้นะ แต่ว่าทำไมเธอถึงออกไปกันล่ะ กระจก ไม่ว่าจะพยายามจะปัดฝุ่นกี่ครั้ง มันก็ไม่ได้ดูใสขึ้นเลยอะ นอน เดี๋ยวฉันจะทำความสะอาดห้องสมุดต่อวันพรุ่งนี้ และฉันก็มีแผน และฉันก็ต้องวางแผนแล้วด้วยว่าจะทำอะไรเป็นอาหารเช้าล่ะนะ ฉันรู้สึกชอบงานนี้จังเลย บางทีนี่อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ฉันมองหาก็ได้นะ ซัมเมอร์ หน้าร้อน งานนี้มันไม่หนักเลยอะ ถ้าเกิดมีอะไรแล้วก็มันอาจจะดูเงียบไปนิดนึงสำหรับที่เนี่ยนะ แต่อย่างน้อยมันก็มีแมวจรจัดมาคอยเล่นด้วยอยู่อะ ฉันควรจะคิดได้แล้วนะว่าจะทำอาหารเช้าอะไรดี อ่า ของหมดแล้วเหรอ ฉันจะต้องไปที่เมืองเพื่อแบบเอาของมาเติมหน่อยละ นี่เมดเอาใส่ชุดแบบนี้ไปข้างนอกหรือเปล่านะ ฉันก็จำไม่ได้แล้วสิ แต่ฉันไม่อยากทำให้มันเลอะ เพราะฉะนั้นฉันน่าจะเปลี่ยนชุดก่อน ไข่ แป้ง เนื้อ นี่น่าจะพอสำหรับสักพักหนึ่งเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดมีอะไรแล้วก็ฉันน่าจะซื้อมากไปด้วยซ้ำนะ อ้าว หลังของฉัน นี่ฉันน่าจะยังเด็กเกินกว่าที่จะมีปัญหาหลังนะ เอ๊ะ มีบางคนมาที่ประตูเหรอ ใครกันนะ โอ้ เฮ้อ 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 อะไรนะตลกเหรอ ฉันได้ยินข่าวลือมา มันคงจะจริงสินะ ว่าคนที่แสนจะสวยงามน่ะ อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองเหลือเกิน เอ๊ะ คุณหญิงแอเร่ นี่เขาคิดว่าฉันเป็นเจ้านายฉันเหรอ ฉันจะไม่ฉันจะไม่ชักช้าหรอกนะ ถึงแม้ว่าความสวยงามของคุณจะค่อนข้างที่จะดึงดูดใจ แล้วก็ฉันทำให้ฉันรู้สึกว่าอยากจะคว้าคุณมาไว้ในอ้อมแขนของฉัน อย่างนี้มันเสียวว่ะ ฉันมีข้อความสำคัญจดหมายสำคัญจากราชินี ในฐานะของอัศวินของเธอผู้นั้น เธอขอเชิญอ่ะเชิญคุณ ไปที่งานบอที่กำลังจะจัดขึ้น การปรากฏตัวของคุณนั้น เป็นที่ต้องการมากๆเลยสำหรับสังคมชั้นสูง ราชินีเองก็สนใจที่จะสร้างสัมพันธ์อันดีกับคุณด้วยเช่นเดียวกันนะ แล้วก็ต้องการมากๆเลยที่ให้คุณนั้นได้เข้าร่วม เพราะว่ามันก็นานมากแล้วที่พวกเรานั้นได้เจอคุณและความสวยงามของคุณ ที่เป็นดั่งกับกุหลาบในชนชั้นสูง เอ๊ะ แล้วด้วยความสัตย์จริงเลย มันค่อนข้างที่จะน่าเสียดายนะ ที่คุณน่ะมาอยู่ใช้ชีวิตห่างไกลจากทุกสิ่งและทุกคนขนาดนี้ ถ้าเกิดฉันรู้แล้วก็ว่ากุหลาบงามน่ะจะมาเบ่งบานอยู่ที่นอกตัวเมืองขนาดนี้ ฉันก็คงจะมาหาให้บ่อยกว่านี้แล้วล่ะนะ ดวงตาของคุณช่างเจิดจรัส ผมของคุณก็ช่างแวววาวดังกระแสงของทอง นี่เขาเป็นนักกวีหรือว่านี่เขาเป็นอัศวินกันแน่เนี่ย <laughs> นั่นพอแล้วสำหรับตอนนี้ ข้าขอเป็นทาสรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของท่านตลอดไป คุณหญิงแอลเร่ ทำไมเขาจับมือฉันล่ะ แล้วอัศวินแปลกๆคนนี้ก็จูบมือ จูบที่หลังมือของฉัน <laughs> ฉันเหลือเวลาไม่นานก่อนที่จะได้มายืนเคียงข้างคุณ เลยคำพูดนี้ก็เป็นคำพูดที่เพื่อตัวข้าเอง เพื่อตัวฉันเอง ว่าจะกลับมาให้เร็วที่สุด ฉันเกเบรียล อาทาแกน สาบานต่อดาบเล่มนี้ ถ้าเกิดเพียงแค่อยู่นานกว่านี้ได้ ฉันก็คงจะทำ ขอให้คิดเกี่ยวบัตรเชิญนี้ และเขียนกลับมาด้วยนะ ขอให้คิดเกี่ยวบัตรเชิญนี้ แล้วก็ตอบกลับมาให้เร็วที่สุดนะ หรืออย่างน้อยก็ตอนที่ท่านประสงค์จะตอบ ฉันยินดีสุดๆเลย มากๆเลย คุณหญิงแอเร่ผู้สวยงาม ลาก่อนจนกว่าเราจะพบกันอีกครั้งหนึ่ง เขาไม่ปล่อยให้ฉันพูดอะไรเลยด้วยซ้ำอ่ะ ยังไงก็ตาม อัศวินเหรอ เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ฉันเห็นนะ ที่ฉันได้เจอ เขาค่อนข้างที่จะสง่างาม และก็น่าแปลกใจนะที่เขามีตำแหน่งอะไรแบบนั้นนะอ๋อดูเวลาสิ ฉันควรทำอาหารเช้าได้แล้ว <laughs> อัศวินคนเมื่อกี้ค่อนข้างเงออาหาร กด Z เหมือนเดิม แซนด์วิช แซนด์วิชที่ดูสดใหม่แล้วก็น่าอร่อย ถูกปากไหมคะ ฉันได้มะเขือเทศมาจากตลาดด้วยมันยังสดอยู่เลย มันโอเค ฉันก็เดาว่านั่นน่าจะเป็นมากสุดที่ฉันจะได้แล้วนะอ่าพูดถึงแล้ว มีจดหมายมาถึงคุณด้วยค่ะ จดหมายเหรอ วางมันไว้นั่นแหละ เหมือนกับอันอื่น อันนี้พิเศษนะ มันถูกส่งมาโดยอัศวินเองเลย ฉันได้รับการแจ้งว่าแบบมันสำคัญสำคัญมากๆเลยด้วย ฉันรีบเอาจดหมายให้กับคุณหญิงแอลเล่ จดหมายไปงานบอลของราชินีเหรอ ไม่ใช่ว่ามันสุดยอดไปเลยเหรอ ควรไปนะคะ ทำไมฉันจะต้องอยากเสียเวลาของฉันด้วยล่ะ เอ๊ะ เหมือนว่าเธอจะไม่รู้สินะ มันไม่ใช่ตัวฉันหรอกที่พวกเขาต้องการนะ ครอบครัวของฉัน พวกเขาอ่ะเป็นเจ้าของเหมือง copper เหมืองทองแดง หลังจากที่ครอบครัวของฉันน่ะได้จากไป มันก็ถูกทิ้งร้างเอาไว้ แล้วก็พวกเขาต้องการมัน แล้วก็ส่งจดหมายนับไม่ถ้วนมาหา พอมันไปถึงหูราชินี ฉันก็ไม่ได้คิดว่าพวกเขาจะปล่อยมันไปอะนะ แต่พวกเขาคิดจริงๆหรอว่านี่จะทำให้ฉันออกไปหาพวกเขาได้นะ แอลเร่โยนจดหมายลงไปที่เตาเผาเตาเผา เตาผิง ถ้าพวกเขามาอีก แค่โยนมันไว้ แค่โยนมันทิ้งไปเลย ฉันปีนเข้าไปเอาจดหมายกลับมาจากเตาผิง แล้วมันก็ถูกปกคลุมไปด้วยขี้เถ้าเลย แต่จดหมายยังดีเออจดหมายยังดีอยู่เลย ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ ที่เตาผิงมันไม่ได้ถูกจุดไฟเอาไว้อะนะ จดหมายที่ที่ราชินีเชิญเองเลยเหรอ แล้วเธอทิ้งไปอย่างนั้นนะนะ ถ้าเกิดฉันได้อะไรแบบนี้มาบ้างแล้วก็จะเป็นซินเดอเรลล่าเหรอหนูอ่าฉันเก็บมันไว้ในกระเป๋า เออเหมือนว่าเธอจะหงุดหงิดกว่าปกตินะ หรือว่าบางทีอากาศร้อนของช่วงหน้าร้อนมันทำให้เธอหงุดหงิดหรือเปล่าเนี่ย ฉันควรหาอะไรให้เธอเย็นลงนะ เหมือนว่ามันจะมีน้ำแข็งในตู้ในห้องครัวด้วย ไม่กินอีกแล้ว นี่น้ำมะนาว เยี่ยมและเย็น ถึงเธอจะบอกว่าให้ฉันออกห่างชั้นสองก็เถอะนะ แต่ว่า ฉันไม่รู้ว่าเธอจะลงมาอีกทีเมื่อไหร่นี่นะ และน้ำแข็งก็คงจะละลายก่อนแน่ถ้าเกิดฉันวางไว้บนโต๊ะ และเราก็จะฝ่าฝืนกฎกัน โอ้ ฉันได้ยินเสียงบางอย่างหลังประตู ก็ ก็ เธอไม่ตอบอ่ะ โอเค ถ้าเกิดฉัน ถ้าเกิดไม่ตอบในครั้งที่สามแล้วก็ ฉันจะวางไว้หน้าประตู อะไร เอ๊ะ นั่นทำให้ฉันตกใจเนี่ย คุณหญิงแอลเล่คะ ฉันเอาเครื่องดื่มมาให้ เข้ามาสิ อ๋อ นี่มันที่ทำงานของเธอเหรอ ถึงเธอจะบอกว่าเธอวาดรูปอะไรบนนี้ก็เถอะนะ นี่เอ่มมันค่อนข้างจะร้อนมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ฉันก็เลยทำน้ำมะนาวมาให้ ฉันไม่รู้ว่าคุณจะชอบมันไหมนะ แต่ว่า ถ้าเกิดไม่ชอบแล้วก็ฉันทำอย่างอื่นให้ได้นะ ขอบคุณ มันร้อนจริงๆนั่นเลย ใช่ค่ะ มันร้อน เออ เออ ในความเงียบที่น่ากระกวน ฉันก็รีบรินเครื่องดื่มให้กับคุณแอลเร่ ฉันไม่ได้รู้ตัวเลยว่าจากไกลๆน่ะ เธอดูเหงื่อท่วมแค่ไหน และห้องนี้มันก็ค่อนข้างที่จะแออัดแน่นเอียดซะด้วย ทำให้แบบมันไม่ค่อยจะช่วยเลยในเรื่องของความเย็นนะนะ ควรจะเปิดหน้าต่างไหมคะ ไม่ ไม่ ฉันไม่อยากให้ความชื้นเข้ามา งั้นอย่างน้อยมัดผมไหมคะ หืม เอ่อขอโทษค่ะ ฉันแค่คิดว่ามันดูร้อนน่ะ อ๋อใช่ ฉันไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนั้นมากนัก และเมื่อก่อนฉัน ฉันก็รู้แหละนะว่ามันยาวเกินไปหน่อยแล้ว ทำไมเธอไม่ตัดมันล่ะ ฉฉันเหรอคะ ก็อยากจะช่วยไม่ใช่หรือไงล่ะ นั่นก็ใช่ แต่ตัดเลยเหรอ นั่นเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เลยนะ ไม่ต้องเหนียมอายอะไรหรอกนะ อ่าจะพยายามค่ะ มือฉันสั่นไปหมด แต่ฉันก็คิดว่าฉันตัดออกมาได้ดีพอสมควรนะ มันพูดถึงแล้ว เอ่อ คนส่งสารของราชินีจำคุณสลับกับฉันด้วยเหรอคะ ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาทำจำสลับอะไรแบบนั้นได้ยังไง <laughs> มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะ เพราะว่าทั้งฉันแล้วก็ step sister ของฉันมีผมสีบลอนด์หรอ ใช่ ฉันได้ผมสีนี้มาจากแม่นะ โอเคเพี่ยนี่ดูโอเคไหมคะ สั้นอีก สั้นอีกเหรอ ผมจะไม่พูดหรอกคะว่ามันจะสั้นเกินไปอ่ะ ไม่เป็นไรนะ เธอเป็นคนเดียวที่จะเห็นมันอยู่แล้วนี่นะ เออเช็คแต่ว่านั่นน่าจะจริงนะคะ ฟอเออชิวอย่าขยับ ประทานโทษค่ะ ฉันไม่สามารถควบคุมภูมิแพ้ได้นะคะ คุณหญิงอาเล่นะฉันค่อนข้างจะเป็นคนที่ป่วยง่ายเลยเมื่อแบบอุณหภูมิมันลดต่ำลง และการถูกจ้องแบบนี้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เมื่อเธอไว้ผมสั้นแล้วทำให้ฉันเห็นถึงใบหน้าของเธอได้ชัดเจนขึ้น ดูตานั่นสิ ตาของแบบชนชั้นสูง แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ฉันไม่ได้สังเกตมาก่อนเลย เพราะว่าผมเพราะว่าผมเธอปิดหน้าเธอตลอด แต่จริงๆแล้วเธอสวยงามแบบเธอค่อนข้างที่จะสง่ามากเลยอะ มันค่อนข้างจะน่าเสียดายเลยนะที่แบบไม่มีใครจะได้เห็นมันอ่ะ เธอไม่ออกไปไหนเลย ฉันมีความรู้สึกว่าเธอน่าจะคิดอะไรที่หยาบคายอยู่ใช่ไหม เอ๊ะ ไม่ ฉันไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ มีใครบอกเธอบ้างหรือเปล่าว่าเธอเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บซ่อนลมได้ห่วยมากๆ สีหน้าท่าทางของเธอเปลี่ยนไปตลอดเวลาเลย มันทำให้ค่อนข้างที่จะวาดได้ยากเลยนะ เอิ่ม คุณหญิงแอลเล็กคะ นี่มันต้องอีกนานแค่ไหนเหรอ ฉันต้องทำความสะอาดอย่างอื่นด้วยนะคะวันนี้อ่ะชิ เอ๊ะขอโทษค่ะ เท่าที่คุณต้องการเลยนานแค่ไหนก็ได้ <laughs> น้อง ฉันไม่ได้หมายถึงเธอ แต่ว่ามันเป็นเพราะภาพนี้มันไม่ออกมาตามที่ฉันต้องการต่างหาก ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะวาดผู้คน แล้วทำไมถึงเอาฉันมาเป็นโมเดลล่ะคะ ฉันก็แค่อยากจะวาดเธอขึ้นมา นั่นมันแย่หรือไง ไม่ค่ะ ไม่ได้แย่มันแค่ มันค่อนข้างที่จะยากเลยที่แบบให้ยืนนิ่งๆเป็นชั่วโมงชั่วโมง และฉันก็ไม่เก่งเรื่องการจ้องตาคนด้วยอ่ะ งั้นไปเบรกซะ เอ๊ะ ไม่คิดว่าฉันดูมีความสุขมากไปหน่อยเหรอคะในภาพของคุณ แต่ว่าเธอก็มักจะมีรอยยิ้มอยู่ในหน้าใบหน้าเธอตลอดเลยนี่นะ นี่มันเป็นยิ้มประหม่าค่ะรู้ไหม สเก็ตมากมาย ด้วยตัวเองแล้วนะ อ่า ในที่สุดก็หายใจได้สักที ฉันควรจะทำงานของฉัน ห้องนอนใหญ่แล้วก็ ห้องหนังสือ ฝุ่นนั้นเต็มไปหมดแน่เลย โอ้นี่ห้องน้ำ อ่างน้ำใหญ่ๆ ฉันต้องเข้าไปนั่งข้างในเลยถ้าอยากทำความสะอาดมัน เธอมีผ้าห่มถึงสองชั้นด้วยกัน มันไม่หนักเหรอ เออ กดผิด ลูกบอลหิมะเหรอ มันอยู่ผิดที่ผิดทางไปหน่อยไหมเนี่ย มี snowman แล้วก็ต้นคริสต์มาสข้างบนด้วย ทำความสะอาด หืม มีเซฟใต้โต๊ะด้วยเหรอ ฉันไม่ควรไปแตะมันนะ ทำความสะอาด หมีตัวนี้มันหูหายไปอ่ะ มันไปไหนกันนะ ห้องนี้ห้องอะไร อ๋อล็อก เออ ตอนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้า <laughs> ไม่น่าพูดถึงเลย โอ้ บางคนมาที่ประตู อ่า เอาล่ะครับสำหรับ part นี้ น่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีแล้ว ผมขอพักไว้ก่อนแค่นี้ ใครกันนะที่จะมาที่ประตู ไปพบกันใหม่คราวหน้านะครับ หากชะตาเราต้องกัน สวัสดีครับ